พี่น้องเอาไปใส่หลับไปหน้าบ่ โอ้ไปเตเว่นแท้ คุณตาหมองนะครับผมไปหน้า บางงิ้วครับนี่โอ้เมืองต้นบางงิ้วนะครับนี่ต้นนุ่นนะครับนี่เกือบ100 กว่าปีผู้เฒ่าว่านะครับ เกือบ100 ปีแล้วเพิ่นว่านี่มันตายแล้วครับปีนี้ ผมว่าบันทึกวิดีโอนี่คือสิเป็นครั้งสุดท้ายของต้นงิ้วต้นนี้แล้วครับนี่ ต้นนุ่นนะครับนี่สมัยก่อนดูดกินหดใบมันเนาะผมเคยทำคลิปไปแล้วครับนี่ อยู่ใกล้ๆบ้านสี่แยกกลางบ้านเนาะครับเนาะนี่ นะครับผมนี่ สี่แยกกลางบ้านนะครับหมู่บ้านของผมเองนี่นะครับนี่ บรรยากาศยามเว้นๆเนาะนะครับ เคยเอาไปแหลกไข่ขี้เกียจได้สมัยก่อนไผท่านยุคนั้นนะครับท่านยุคที่ว่าเอาบางงิ้วไปแหลกไข่ขี้เกียจ บางนุ่นแห้งนะมันเป็นนุ่นนะครับผมแลกไข่จิ้งจกนะภาษากลางเพิ่นเอิ้นว่าไข่จิ้งจก นะครับก็เลย มีความทรงจำนะครับเคยแลกขนมไข่ขี้เกียจเพิ่นว่าขนมเป็นเม็ดลายสีนะ ครับนี่ พามาย้อนยุคกับ ต้นไม้เก่าๆที่กำลังสิหายไปจากหมู่บ้านนะครับนี่ต้นใหญ่ที่สุดแล้วครับในหมู่บ้านนี่หมู่บ้านโนนสาย ตำบลแขมุนพ่อพิสัยนะครับนี่มัน สิตายแล้วครับนี่ไม้มันก็บ่ได้ใช้ประโยชน์ใดหยังครับมันเป็นไม้เนื้ออ่อนเนาะ แต่ว่าก็ต้นใหญ่ครับนี่โอ้เสียดายเสียดาย คือสิ ไปแล้วครับนี่ด้วงมันกินหลายเนาะนี่ครับนี่คือ ป่านเท่าเอิ้นด้วงเนาะนะครับผมนี่ มันไม้เนื้ออ่อนด้วงก็กินได้นะครับนี่ เป็นย่างออกแล้วนะครับนี่ เป็นหน่วยอยู่ฝั่งเดียวเฟืองวะ นี่ครับ เบิ่งครับ โอ้นี่แหละครับ ลูกนุ่นลูกนุ่นนะครับนี่ใช้ยัดหมอนนะครับคนแก่โบราณใช้ ยัดเสื่อยัดหมอนเพิ่นว่า ฟูกที่นอนนะครับนี่ใส่ตัวนี้แหละภูมิปัญญา ชาวบ้านนะครับเป็นไม้กูวิถีเลยนะครับกูวิถีของคนอีสานนะครับผม นี่แหละ พามาเบิง บรรยากาศของต้นไม้ที่กำลังสิหายไปนะครับบางบ้านก็มีอยู่แต่มีก็บ่หลายเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ใช้ประโยชน์เนาะในลูกมัน ตำส้มก็ได้นะครับกินตำส้มตำส้มบักงิ้วสมัยแต่ก่อนเนี่ยเบิ่งหนังง่วงๆนอนนำมาตำใส่ปลาแดก ใส่ พริกหอมกระเทียมนี่โอ้แซ่บคักตำเมี่ยงนะครับแก้วเมี่ยงก็ได้ตำก็ได้บักงิ้วนี่นะครับผมหน่วยอ่อนมันได้นะครับ หน่วยแก่มันก็กินบ่ได้นะครับนี่ มันสิฝาดๆหน่อยนึงนะครับใครได้เคยกินก็คงสิฮู้อยู่ ในยุคผมเนาะนี่ครับยุค90นะครับนี่ แลกไข่ขี้เกียจมันสิมีไข่ขี้เกียจก็แลกเอากระดูกงัวกระดูกควายสมัยแต่ก่อนเพิ่นล้มงัวล้มควายก็ไปแลกได้ขนมไข่ขี้เกียจสมัยแต่ก่อนนะครับ นี่ครับ กับบรรยากาศต้นสมพอริมหัวตะกี้ก็มีแต่น้ำได้เพิ่นน้ำผำน้ำผำเพิ่นว่าน้ำตะบ้องเพชรนั่นแหละครับนะ นี่หัวคือกับหัวเก่าอยู่นะนี่เป็นต้นไม้เก่าเนี่ยอยู่ในหัวอยู่นี่ สมัยเป็นยังหน่อยมาแลเหรียญอยู่นี่นะครับนี่ เป็นเรื่องเก่าๆแล้วก็บรรยากาศเก่าๆนะครับนี่ คนอยู่บ้านเก่าก็ต้องเว้าเรื่องเก่าเนาะนี่เป็นต้นโพได้สมัยแต่ก่อนนี่ต้นโพเอามาเฮ็ดล้อรถเข็นอยู่ ไอ้ล้อรถกระป๋องเพิ่นนั่นรถกระป๋องสมัยแต่กี้อยู่หม่องนี้บ่มีแล้วครับกับร้านค้าน้อยๆอยู่นี่เนาะ นะครับผมคุณยายนะครับผมเพิ่น มื้อนี้ได้มีโอกาสได้มาถ่ายลำควงนะครับหรือว่าลำผีฝ่าอยู่นี่เนาะ อยู่เฮือนแม่ใหญ่โอกนะครับนี่เพิ่นกำลังสิพักอยู่ก็เลยพามาเบิ่ง ต้นงิ้วก่อนนะครับนี่บรรยากาศนะครับสี่แยกกลางบ้านนะครับผม หลายรุ่นเขาเอิ้นว่าทางโคกได้สมัยแต่ก่อนนี่จากรุ่นสู่รุ่นได้ใช้ชีวิตอยู่ใน เส้นทางเส้นนี้เนาะหมู่บ้านมูลตรงนี้นะครับผมว่าต้นโพนี่โพไปเฮ็ด ต้นนี้มันโพหยังก็ย้ายโพหยัง โพให้ โพให้นี่ครับแต่ก่อนใส่ล้อรถ เฮ็ดล้อรถกระป๋องเล่นแล่นเล่นไปยังหน่อยสุกเล่นเอาล้อมันเนาะมันสิเป็นลูกเป็นหน่วยกลมๆเนาะ นี่โพโบราณโอ้แต่ก่อนมันอยู่ในสี่แยกคุณครับผมสี่แยกคุณ โอ้ว่าแต่บ่เห็นครับยังเห็นอยู่นี่หายากแล้วครับนี่ โอ้ นี่ก็คืออีกต้นหนึ่งเนาะ ที่ควรครูอนุรักษ์แห้งได้ครับนี่ต้นโพให้เพิ่นว่า โอ้หายากหายากครับ โอ้ยังดีอยู่ได้เห็นครับนี่ แต่ก่อนก็เห็นแต่เป็นเด็กหน่อยอยู่กลางสี่แยกนะครับผมอยู่ เฮือนพุ่นนะริมสี่แยกพุ่นครับ เด็กหน่อยมาแลนเล่นด้วยกันได้แต่โขบโขบเลยครับตัวดีหัวก็งามแล้วนะครับหัวเป็นกำแพง แต่ก่อนหัวเป็นไม้ไผ่นะครับตอนที่เป็นไม้ไผ่นี่เป็นน้ำก่อนนะครับมันก็เป็นโน่นๆน้ำก็ไหลโสกันทั้งปีเลย นะครับผมนี่ ทางออกจากนอกบ้านแล้วนี่ทางไปวัดนะครับ นี่คือ เลิกโรงเรียนมาโมมีอิหยังแล้วเด็กหน่อยมีแต่แลนเล่นในกันนี่มีแต่ดินทรายเด้ครับนี่ ขอบดินทรายเล่นอยู่เล่นเป่าย่างนะครับ โคกสำสาใหญ่ๆอยู่แถวนั้นนะครับผม นี่ความเจริญไปบ่ถึง50 ปีสมัยนี้ ทางนี้เพิ่นว่าขุมหัวนอนขุมหัวนอนของหมู่บ้านเพิ่นสิมีป่า คนที่อยู่กลุ่มนั้นก็สิมีความชำนาญเรื่องของป่าของหยังแหน่พวกผมอยู่คนละกลุ่ม อยู่ทางนี้ก็สิเอิ้นบ่มีความชำนาญเรื่องป่าปานใดมันคือใกล้ๆแสดงเป็นเด็กน้อยเนาะสมัยตะกี้ นะครับนี่คือทางไปอีกกกขามใหญ่เป็นกลุ่มนะครับนี่คือศูนย์กลางของหมู่บ้านเลยนะครับแต่นี่ก็แยกบ้านไปแล้วครับแต่กี้ก็บ้านเดียวกัน ซื้อบ้านเดียวกันอยู่แต่คนละหมู่นะครับนี่บรรยากาศเนาะ ปกติก็บ่ค่อยได้มารีวิวปานใดนะครับผม ได้มาถ่ายทำคลิปร่ำพี่ฝ่าเพิ่นก็เลยมีโอกาสได้มา อยู่ในสี่แยกหมองนี้เนาะสมัยเด็กหน่อยนี่แลนเล่นหมองนี้แหละครับ นี่ภูมิทัศน์ตรงนี้งามเลยมีแต่เฮือนคู่เพิ่นก็เฮ็ดกำแพงกำหยัง สวยงามมีการทาสีประดับเนาะ เล่นสีนะตัดขอบตัดบัวเพิ่นนะครับทางนี้ก็ยังเป็นหัวไม้ไผ่ก็มีทั้งพุ่นนะครับผมแล้วแต่ ผู้ที่มีเฮ็ดไว้นะเฮ็ดแบบใดสไตล์ใดก็แล้วแต่ เพิ่นเฮ็ดเนาะหน้าเฮือนเพิ่นนะครับนี่บรรยากาศเนาะ นี่คือสี่แยกกลางบ้านนะครับศูนย์กลางเลยนะครับผมมองเล่นสมัยเด็กหน่อยเนาะ อีสานบ้านเฮานะครับเกิดเป็นลูกอีสาน นะครับเนาะ พื้นเพนะครับผมมองเกิดมองเศร้านะครับมองเล่นแต่หน่อยนะครับนี่คือ ของใส่ชีวิตก็ว่าได้ครับแตกโคบโคบนะครับเล่นจนหอด2-3 ทุ่มเวลากินข้าวแลงแล้วก็ยังมาเล่นในกันอยู่แต่เด็กหน่อย อันนี้กินก็ต้องกินพร้อมกันได้ กินข้าวแลงนะครับผม กินข้าวแลงของมันบ่ได้มีสามเข่งมาขายคือยามเช้าเป็นสี่ได้ครับมันหากินขุดกระปู ขุดเขียดขุดหยังมากินนะครับผมเพื่อสิกินแลงพร้อมกันของกินก็บ่หลากหลายคือยายนี่ดอกครับยายนี่มันหลากหลายโพดนะครับผมคุณยายยางมาลำนะครับผมเอานี่คือสี่แยกนะครับสี่แยกกลางบ้านยังหัวเก่าๆก็ยังเห็นอยู่แต่นี่ก็ประยุกต์กับลาเพิ่น นะครับนี่คือ สี่แยกนะครับกลางบ้านนะครับผมนี่ กับกกงิ้วโบราณกำลังสี หายไปแล้วครับนี่เดี๋ยวกับเพิ่นก็ตัดแล้วครับนี่มันตายนะครับคงจะอาจมันสิมีลมมีหยังยานโคนที่เฮือนเพิ่นนะครับคันมีบ่มีใบแบบนี้คือสิบ่รอดครับปีนี้ นะครับเนาะ บรรยากาศ ของสี่แยกกลางบ้านเนาะมื้อนี้ครับผมกับเรื่องราว ที่ผมบอกให้ฟังนะครับใหญ่มาในวิถีของชาวบ้านใหญ่หน้าในวิถีของอีสานบ้านเฮา นะครับที่ ศรีสะเกษนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ